สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้พามาเบิงส้มโอ อยู่สวนหลังบ้านครับพี่น้อง นี่ครับสวนหลังบ้านนะครับพี่น้อง ปลูกข้างบ้านครับผม ปลูกไว้ถ้ากินนะครับ เหลือนั่นก็ขายครับพี่น้อง เป็นส้มโอพันธุ์นะครับ พันธุ์ที่เอามาจากสวนครับผมพี่น้องครับ นี่ครับ ต้นเล็กแต่ออกผลเยอะมากนะพี่น้องครับผม ทำไมถึงต้นเล็กและผลดกนะครับพี่น้อง หลายคนอาจสงสัยครับ ก็อยู่ที่การแต่งกิ่งนะครับพี่น้อง แต่งกิ่งนะครับผม ให้มีต้นเตี้ยนะครับ บ่ให้ต้นสูงนะครับ พันธุ์ขาวแตงกวานะครับพี่น้อง ต้นนี้นะครับผม นอกจากใส่ปุ๋ยคอกแล้วยังมีสูตรครับ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สูตร 15 15 นะครับ แล้วก็ 13 13 21 นะครับพี่น้อง ต้นกำลังงามนะครับผม บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง ฝนตกนะครับ พื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง บ้านกลางนะครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ตำบลโนนทองนะครับ บ้านกลางครับผม ส้มโอนะครับ มีหลายพันธุ์นะครับ ทองดี ขาวใหญ่ ขาวแตงกวาครับผมพี่น้อง พี่น้องท่านใดมาสนใจรับซื้อนะครับ แนะนำส้มโอเป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายนะครับ ท่านใดอยากปลูกกิน ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ต้นสองต้นก็ได้นะครับ หรือว่าปลูกไว้ที่สวนนะครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายครับ ลองปลูกเบิ่งครับผมพี่น้อง อันนี้อีกต้นหนึ่งคือทองดีนะครับ ต้นนี้เป็นทองดีพี่น้องครับ ต้นนี้ก็ปุ๋ยที่ใส่ก็สูตร 15 15 แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ เพิ่มความหวานลดความขมครับ สูตร 13 13 21 ครับผมพี่น้อง การให้น้ำให้หยังก็ปกติครับผม น้ำจะขาดครับ เก็บคลิป เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันครับผม ผู้ใดที่ชอบสวนนะครับ สวนส้มโอ สวนผลไม้ครับ ติดตามช่องเราได้ครับ